สวัสดีครับ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้เดือดร้อนทุกหย่อมย่าทีเดียวนะครับ คนที่มีฐานะหน่อยนะครับก็จะเดินทางยากไปทำธุรกิจยากนะครับเดินทางข้ามต่างประเทศเนี่ยก็ยากนะครับจะทำธุรกิจอะไรก็มีการชะงักชะลอตัว ในขณะที่คนที่ฐานะด้อยลงมาเนี่ยนะครับ บางทีอาจจะต้อง หยุดงานไม่มีรายได้นะครับหรือถ้าจะทำงานเนี่ยนะครับก็หางานยากเต็มทีนะครับเพราะ นายจ้างเองก็ต้องเก็บตังไว้นะครับเพื่อที่จะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับในขณะเดียวกันเองนะครับทางภาครัฐเนี่ยก็พยายามหาทางช่วยเหลือนะครับภาครัฐในประเทศเนี่ยกระทรวงนั้นกระทรวงนี้ออกมาตรการต่างๆนะครับวันนี้จะขออนุญาตนำเรื่องของกระทรวงมหาดไทยโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเขาได้มีมาตรการช่วยเหลือลดค่าไฟโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยในช่วงนี้นะครับสองเดือนด้วยกันนะครับ มาดูที่อุบลกันก่อนนะครับซึ่งผู้อำนวยการฝ่ายบัญชีและพลังงานไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองอุบลราชธานีนายวันชัยเล็กสมบูรณ์ก็บอกว่ามาตรการช่วยเหลือลดค่าไฟโควิด สิบเก้า ระลอกระบาดระลอกใหม่เนี่ยนะครับ ทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองรับผิดชอบในพื้นที่แปดจังหวัดเนี่ย มีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านอยู่อาศัยนะครับและก็ประเภทกิจการขนาดเล็กหรือบ้านที่มีการค้าขายขนาดเล็กเนี่ยเป็นเวลาสองเดือนด้วยกันก็คือใบแจ้งหนี้ไฟฟ้าประจำเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยประเภท หนึ่ง ประเภทผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทไม่เกิน เก้าสิบ หน่วยนะครับใช้ไฟฟ้าฟรี แล้วก็ประเภทผู้ใช้ไฟฟ้าเกิน เก้าสิบ หน่วยเนี่ย ใช้ไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกแล้วก็คิดค่าไฟฟ้าตั้งแต่หน่วยที่ เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปตามปกตินะครับ ส่วนประเภทที่สองก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็กหรือค้าขายขนาดเล็กเนี่ยประเภทสองไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยเนี่ยใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับแต่หากใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ หน่วย ให้ใช้ไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วยแรกแล้วก็คิดค่าไฟฟ้าตั้งแต่หน่วยที่ ห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการเบื้องต้นที่ออกมานะครับ